สวัสดีครับหมอนัทโภชนาการนะครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลซักถามมาเยอะจากแฟนคลับหมอนัทโภชนาการนะครับก็ต้องขอบคุณมากคือวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คืออาหารสำหรับคนที่ทานอาหารได้น้อยโดยเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มมะเร็งในอวัยวะต่างๆนะครับ ว่าเขามีความเชื่อมีความเข้าใจอะไรแล้วก็วันนี้อยากจะช่วยมาเคลียร์ว่าอะไรที่อาจจะเป็นความเข้าใจถูกต้องอะไรที่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับและด้วยเหตุผลอะไรติดตามไปกับคลิปนี้นะครับ ที่ผ่านมามันจะมีความเชื่อที่ผมเรียกว่าเป็นมิสนะฮะแล้วก็เป็นความจริงเป็นแฟกต์ที่เกิดขึ้นจากตัวงานวิจัยนะครับเอกสารที่ผมพูดในวันนี้เนี่ยก็อ้างอิงจาก งานวิจัยและก็การเผยแพร่ของสถาบันมะเร็งหลายๆแห่งนะฮะอย่างที่เอามาวันนี้ก็คือเป็น MD Anderson Cancer Center ในอเมริกาแล้วก็ในอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เขาพูดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ หาข้อมูลที่มีหลักฐานทางวิชาการนะครับในขณะเดียวกันมะเร็งแต่ละชนิดก็จะมีวิธีการหรือมีลักษณะการรักษาที่แตกต่างกันดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยอาจจะต้องลงเจาะไปในมะเร็งแต่ละชนิดด้วยเหมือนกันนะครับอันแรกที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆก็คือว่า เวลาเราเอาน้ำตาลไปเลี้ยงเซลล์นะฮะเวลาเราเลี้ยงเซลล์นะครับ เซลล์ก็อาจจะเจริญเติบโตเพราะมันเป็นภาวะปกตินะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อก็คือว่าคนเป็นมะเร็งห้ามกินน้ำตาลเพราะน้ำตาลจะไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งนะครับถามคุณว่าคุณเคยได้ยินสิ่งเหล่านี้หรือเปล่านะครับในข้อมูลของ MD Anderson เนี่ยเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยทุกเซลล์รวมทั้งเซลล์มะเร็งเนี่ยใช้กลูโคสเป็นพลังงาน ก็คือน้ำตาลกลูโคสที่เราย่อยไปแล้วนะครับ แต่การงดน้ำตาลทั้งหมดไม่ได้ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยหยุดเจริญเติบโตในหลายๆชนิดและอาจจะทำให้ร่างกายขาดสารอาหารนะครับคือเวลาที่ผมประเมินอย่างคนไข้มะเร็งนะเราจะมีการประเมินที่เรียกว่า Palliative Performance Scale หรือ PPS นะครับส่วนหนึ่งที่เป็นการบ่งบอกว่าคนไข้ร่วงโรยหรือว่าไม่ไหวแล้วเนี่ยคือการวัด PPS ซึ่งหนึ่งในเกณฑ์ของนั้นก็คือว่าเริ่มทานอาหารไม่ได้พอเริ่มทานอาหารไม่ได้ร่างกายทรุดโทรมนะครับ ภาวะความเจ็บป่วยก็จะเรียกว่าร่วงโรยมากขึ้นเพราะร่างกายไม่สามารถจะมีพลังงานมีแรงที่จะทำให้เขาเดินได้หรือสู้กับโรคได้นะฮะดังนั้นคำแนะนำก็คือว่า น้ำตาลไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้มะเร็งเจริญเติบโตเพราะว่ามะเร็งบางชนิดมียีนหรือพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับ ดังนั้นคำแนะนำก็คือหลีกเลี่ยงน้ำตาลที่ผ่านกระบวนการก็คือพวกน้ำตาลจากน้ำตาลทรายขาวหรือเรียกว่าเป็นอะไรฮะเครื่องดื่มที่มันเป็นการผสมน้ำตาลเข้าไปหรือว่าเป็นเครื่องดื่มที่เป็นแทนที่จะกินผลไม้สดก็เป็นอะไรฮะเป็นน้ำผลไม้ซึ่งเอากากใยทิ้งไปแล้วเหลือแต่น้ำเป็นน้ำส้มน้ำแอปเปิ้ลอย่างเงี้ยครับพวกนี้ก็ทำให้กระทบต่อร่างกายนะครับแล้วก็เลือกไปทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเช่นข้าวกล้องนะครับหรือว่าเป็นผักต่างๆมันเทศ ผักมะเขือเทศหรือว่าผักต่างๆที่เรามีอยู่ริมรั้วบ้านเราอันนี้ก็มีส่วนช่วยได้นะครับเป็นความเชื่อที่2นะฮะว่า เราต้องกินอาหารออร์แกนิกเท่านั้นนะฮะหมายความว่าต้องผ่านกระบวนการอย่างถูกต้องนะฮะความเชื่อของผู้ป่วยมะเร็งบอกว่ากินแล้วปลอดภัยนะครับแต่ความจริงก็คืออาหารออร์แกนิกที่ดีต่อสุขภาพแต่ไม่ได้จำเป็นสำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะฮะการล้างผักผลไม้ให้สะอาดเพียงพอกับการลดสารตกค้างละนะครับวิธีคิดของมันก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าออร์แกนิกหรือผ่านกระบวนการแล้วมันจะดีต่อสุขภาพเสมอไปนะครับเน้นการทานอาหารที่เป็นการทานอาหารหลักๆเลยนะครับหลายๆคนพูดถึง superfood ว่า บางคนใช้คำว่า superfood คือ food ที่ผ่านการบ่มเพาะหรือว่าควบรวมให้มันมีแร่ธาตุหรือสารอาหารที่มันมากขึ้นนะฮะความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราสามารถกิน balance จากการทานผักผลไม้ธัญพืชหรือ ถั่วเมล็ดต่างๆแค่นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายโดยเฉพาะในคนที่ร่างกายอาจจะเปราะบางจากตัวมะเร็งนะครับ3ก็คือ การกินโปรตีนเยอะๆจะกระตุ้นเซลล์มะเร็งให้เติบโตนะครับ ความเชื่อก็คืออันนี้คือความเชื่อเนาะแต่ความจริงก็คือโปรตีนมีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่า เวลาผู้สูงอายุทานได้น้อยเนี่ยผมเจอปัญหาว่าแบบผู้ป่วยเนาะเป็นมะเร็งเนี่ยกินได้แต่น้ำๆนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ให้เป็นพลังงานก็จริงแต่ว่ากล้ามเนื้อมันจะสูญสลายไปเรื่อยๆเพราะว่าโปรตีนเนี่ย มันต้องได้จากการทานอาหารมันไม่สามารถจะสร้างขึ้นมาได้เพราะว่าหลายๆครั้งมันจะเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นหมายความว่าร่างกายไม่สามารถสร้างตัวนั้นได้ดังนั้นการกินโปรตีนให้เพียงพอเนี่ยจะช่วยทำให้เขาไม่สูญเสียน้ำหนักช่วยทำให้กล้ามเนื้อเขามีแรงแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับฉะนั้นการทานโปรตีนก็มีความจำเป็นแต่หากว่าทานโปรตีนไม่พอเดี๋ยวนี้ในตามร้านสะดวกซื้อมีอาหารที่เป็นเครื่องดื่มโปรตีนสูงน้ำตาลไม่ได้มากหรือแม้กระทั่งคุณจะซื้ออาหารทางการแพทย์มาทานนะครับแต่ว่าถ้าในคิดถึงในระยะยาวเนี่ยอาหารการแพทย์หลายๆชนิดนะฮะมีค่าใช้จ่ายที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่ไหวนะฮะบางอันผมได้ยินจากคำนวณดูจากการกินนะบางคนต้องกินหรือว่าใส่สายฟีดอาหารทางการแพทย์เนี่ยวันหนึ่งก็ 700-800 บาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดครอบครัวไหนมีความยากลำบากเนี่ยอาจจะมาเลือกอาหารทางการแพทย์ที่มีโปรตีนใกล้เคียงกันนะครับแต่ในราคาที่ถูกลงหรือว่าอาจจะลองจากร้านสะดวกซื้อซึ่งก็เดี๋ยวนี้ก็มีอาหารโปรตีนหรือเครื่องดื่มโปรตีนสูงเป็นจำนวนมากนะครับ ความเชื่อที่ 4 ก็คือว่าการอดอาหารจะฆ่าเซลล์มะเร็งได้ ใช่ไหมครับ ในความเป็นจริงก็คือว่าการอดอาหารทำให้ร่างกายอ่อนแอ นะครับแล้วก็เซลล์มะเร็งจะหายหรือไม่หายไม่รู้แต่คนนั้นอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปก่อนนะครับดังนั้นการแก้ไขปัญหาตัวนี้ก็คือเราไม่ควรที่จะอดอาหารแต่ว่า ผู้ป่วยมะเร็งหลายๆคนเนี่ยทานได้น้อยดังนั้นจะต้องทานแบบ กินมื้อละเล็กๆแต่กินบ่อยๆโดยเฉพาะทานอาหารที่มันมีประโยชน์อันนี้ก็จะมีส่วนช่วยทำให้ร่างกายของผู้ที่เป็นมะเร็งนั้นดีขึ้นได้นะครับ อีกความเชื่อหนึ่งก็คือว่า อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนเป็นมะเร็ง แต่ว่าคนที่กำลังจะเป็นมะเร็งใช่ไหมครับก็บอกว่าถ้าคุณเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังกายแล้วคุณกินอะไรก็ได้นะครับ คำตอบนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าการออกกำลังกายไม่ได้รักษาโรคนะครับทำให้คุณแข็งแรง การออกกำลังกายบางชนิด ทำอย่างหนักมีรายงานว่าจะทำให้หัวใจคุณโต แบบว่าทำอย่างต่อเนื่อง เช่นวิ่งมาราธอนเดือนหนึ่งหลาย ๆ ครั้ง อันนี้เป็นต้นไปนะครับ ดังนั้นการออกกำลังกายไม่ได้รักษาโรค เพราะบางครั้งคุณมาออกกำลังกายเมื่อวัยคุณล่วงโรยไปแล้ว แล้วก็โรคมันก็มีหลาย ๆ โรคมันเป็นตั้งแต่สมัยวัยรุ่นไปแล้วนะครับ ดังนั้นให้มองการออกกำลังกายเป็นการยืดเหยียดร่างกาย เป็นการสร้างความแข็งแรงของหัวใจและหลอดเลือด แต่การตรวจสุขภาพก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการกินดึกทำให้อ้วน นะครับ หลายๆคนบอกว่าการกินดึกทำให้อ้วนมันไม่เสมอไปนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรครับ มันขึ้นอยู่กับ สิ่งที่คุณกิน เวลาที่คุณกิน เหตุผลของความจำเป็นที่คุณกินได้ช่วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นคุณมีความจำเป็น เพราะว่าคุณเลิกเวร2 ทุ่มก็ต้องกินก็หิว แต่ว่านานๆทำทีนะครับ ดังนั้นอย่าเอาเงื่อนไขการกินดึก เป็นเหตุผลว่าอ๋อฉัน อ้วนเพราะแบบนี้นะครับ เพราะจริงๆมันมีเงื่อนไขหรือมีสรีระการเปลี่ยนแปลงต่างๆอีก มากมายที่มันอาจจะเป็นสาเหตุนะครับ สุดท้ายก็คือว่าความเชื่อในเรื่องของการดื่มน้ำผลไม้นะครับ หรือว่าอะไรก็ตามที่เขาบอกว่าจะเป็นการดีท็อกเนี่ยเป็นการนะฮะ รีดทำให้เส้นเลือดสะอาดนะครับ ความเป็นจริงก็คือไม่นะฮะเพราะว่าในเส้นเลือดกับสิ่งที่เรากินมันคนละทางกันคุณกินอาหารดื่มเครื่องดื่มพวกนี้เข้าทางกระเพาะกว่ามันจะดูดซึมเป็นแร่ธาตุต่างๆ มันก็ใช้เวลานะฮะดังนั้นการกินตรงนั้นไม่ได้ช่วยมาก แต่กลับกันคุณมาทานเป็นอาหารสด เป็นผลไม้สดคุณจะได้ใยอาหารที่มันช่วยในการสร้างความอิ่มในกระเพาะทำให้คุณไม่โหย มากนักนะฮะคุณก็จะอิ่มได้นาน แล้วก็ไม่ลักษณะของการทานอาหารที่มันไม่มีประโยชน์นะครับ และสุดท้ายนะครับในวันนี้เราพูดถึงความเชื่อความจริงหลายๆอย่างนะครับจากเอกสารอ้างอิงที่ได้มาจากหลายแหล่งนะครับย้ำสำคัญก็คือว่าในจุฬาลงกรณ์นะครับเว็บไซต์ของจุฬาบอกว่าควรจะดื่มน้ำสะอาด อย่างน้อยวันละ8แก้วนะครับยกเว้นกรณีคุณมีปัญหาอย่างเช่นก็เริ่มร่างกายบวมจากการที่มะเร็งอาจจะไปกดตามจุดต่างๆต่อมน้ำเหลืองต่างๆหรือการระบายในบางจุดของร่างกายนะครับแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยผู้ป่วยได้รับการรักษาจากยาเคมีบำบัดหรือว่ายาแก้ปวดทำให้เกิดการท้องผูกแนะนำให้ดื่มเครื่องดื่มร้อนๆ1ชั่วโมงครึ่งก่อนทำกิจวัตรประจำวันในตอนเช้าเพื่อให้ลำไส้มันอาจจะช่วยในคุณทำงานได้ดีนะครับแล้วก็ปรึกษาแพทย์ที่เกี่ยวข้องนะฮะว่าเกิดปัญหาท้องผูกจะทำอย่างไรเพราะว่าอันนี้ทำให้คนไข้เนี่ยไม่ค่อยที่จะสุขสบายนะครับงานวิจัยที่ผมเล่าไปเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นในเรื่องการออกกำลังกายก็เช่นเดียวกันว่าผู้ป่วยมะเร็งออกกำลังกายได้นะครับโดยเฉพาะการต้านแรงหรือการทำเวทเทรนนิ่งนะฮะอย่างเช่นจะเอาขวดน้ำลิตรครึ่งมายกแขนอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็ได้ จับและยกนะครับหรือแม้กระทั่งการเหยียดขาแล้วก็เกร็งเอาไว้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการออกกำลังกายป้องกันข้อติดแล้วก็ป้องกันการสูญเสียของมวลกล้ามเนื้อซึ่งอันนี้สำคัญนะเพราะทำให้ผู้ป่วยสามารถที่จะก้าวเดินแล้วไม่เหนื่อยนะเพราะถ้ากล้ามเนื้อไม่มีนะครับทำอะไรแล้วก็เหนื่อยส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นคนที่ทำได้น้อยลงจนถึงขั้นติดเตียงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกำลังใจ ติดตามหมอนัทที่ช่อง YouTube Dr. Nat Nutrition นะครับหรือว่ามีคำถามอะไรถามได้ที่ Facebook นะครับหมอนัทโภชนาการหรือนัดมาพบที่คลินิกนะครับซึ่งจะให้ข้อมูลหลังจากในคลิปหรือใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ